ปิดโปรเจกต์แครอทเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เอาปรบมือหน่อยค่ะ อ่าโยกค่ะ โยกแรงๆยิ้มด้วย ฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตา ทั้งหงเยากะเลี้ยงหมูเสือ แครอทขึ้นมาเพราะเอาแครอทมาฝากเออ อย่า ผักมีวิตามิน โยกสิคะเออโอ้โห เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้าทั้งหงเยากะเลี้ยงหมูซาเพื่อนชาวเมืองเขามีน้ำใจ เอาแค่เรามาให้เสมอ จริงจังทุกครั้งที่เจอ ขอเสียงเธอจะน่ารักจริงๆอ้าวแครอทอยู่ไหนคะเพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง เพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอทลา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 
น้องน้ำมนต์เล่าว่า เคยกินแครอทนานแล้ว สิบ หัว เพราะมีรสหวานเจริญเติบโตของแครอทค่ะ หนึ่งเมล็ด สองต้นอ่อน สาม ต้นกล้า สี่ ชานนท์ครับ เจ้าขาเด็กหญิงนันทนิชาเฉยจรุงชื่อเล่นชื่อว่าน้องเจ้าขาค่ะ
เว้าคล่องดีเนี่ย
ส่วนสีต่างๆของแครอท หนึ่งสีส้ม orange สองสีเหลือง yellow สามสีแดง red สี่สีขาวสี่ สี่สีขาว white ห้าสีม่วง purple หกหกสีดำ black ขอเชิญกับน้อง
หนูชื่อเด็กหญิงชมพูรุตาโนราน
จันเจ้า
วันนี้จะมาสอนเรื่อง สายพันธุ์แครอทหนึ่งเบบี้แครอทสอง แนนเทสสาม เซนติเน่สี่ หมาป่าจะกิน เจ้าหมาป่า นอนอยู่ต้นไม้
เพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้
ผักมีวิตามิน
เร็วเร็วเร็ว
มีหมอแมน โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอทลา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  ลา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 